สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายพิซซ่าจะพาบักผัวตัวดีกับเพื่อนๆไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะสำหรับใครที่เคยมาเที่ยวหัวหินแล้วเบื่อทะเล อยากหาที่เที่ยวใหม่ๆสวยๆออกแนวธรรมชาติธรรมชาติ และก็ยังไม่เคยไปยายพิซซ่าขอแนะนำให้แวะมาเที่ยวที่นี่เลยค่ะ วนอุทยานปราณบุรี ซึ่งอยู่ห่างจากหัวหินเพียง ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะเพื่อนๆวนอุทยานปราณบุรีตั้งอยู่ในตำบลปากน้ำปราณบุรี อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเพื่อนๆ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่นอกจากจะมีชายหาดอันสวยงามให้เที่ยวชมแล้ว ก็ยังมีเส้นทางให้เดินศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ และระบบนิเวศป่าชายเลนอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ โดยทางอุทยานเขาได้จัดทำเป็นสะพานไม้ยกระดับที่สามารถเดินได้อย่างสะดวกสบายกันเลยค่ะ มีระยะทางยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ให้เราเดินลัดเลาะไปตามป่าชายเลน เพื่อชมพันไม้ต่างๆ นานาชนิดนะคะ พอเราเริ่มเดินเข้ามาถึงบริเวณที่นั่งวงกลมแล้ว ก็จะมีป้ายบอกให้เราเลี้ยวซ้าย จากนั้นเดินไปอีกหน่อย ก็จะเจอกับซุ้มต้นไม้สวยงาม เป็นต้นโกงกาง ที่มีรากแผ่สาขาใหญ่โต ซึ่งก็เป็นศิลปะทางธรรมชาติ ที่งดงามแปลกตาเลยทีเดียวค่ะ พอเดินไปอีกนิดก็คือกลุ่มของป่าโปงแดงระหว่างทาง เพื่อนๆอยากจะแวะถ่ายรูปก็ตามสบายเลยนะคะ ก็คือแบบว่าเดินเล่นไปเรื่อยๆ ถ่ายรูปไปชิวๆว่าแล้วก็ต้องแอคท่าถ่ายรูปกันสักหน่อยนะ หรือจะนั่งนิ่งๆ ลองหลับตาฟังเสียงธรรมชาติธรรมชาติ ก็ช่วยเยียวยาจิตใจของเราได้ดีทีเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ ระหว่างทางก็จะมีป้ายข้อมูลให้ความรู้เป็นระยะระยะ นอกจากจะได้ศึกษาธรรมชาติ รู้จักกับพันไม้ต่างๆในป่าชายเลนแล้ว ยังได้เห็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆอีกด้วยนะคะ น้องปูเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ น่ารักมากเลย พอเราเดินมาได้ประมาณครึ่งทาง ก็จะเจอกับท่าเรือขนาดเล็ก ที่เชื่อมกับสะพานทางเดิน ซึ่งเป็นจุดที่พักเรือ ที่ให้เราสามารถล่องเรือ เพื่อสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติได้ดีเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ และศึกษาระบบนิเวศของป่าชายเลนทางน้ำ ในส่วนของราคานะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อย บาทต่อหนึ่งลำ สามารถนั่งได้ แปด คน โดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ แต่ช่วงที่ยายพิซซ่าไปนะคะเพื่อนๆ เป็นช่วงที่น้ำลงพอดี ก็เลยไม่มีเรือไว้บริการเลยจ้า อดนั่งเลยจ้า พอแวะถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว ยายพิซซ่าก็เดินออกจากจุดที่พักเรือ แต่ว่าจะเดินไปเที่ยวที่จุดไหนต่อ ไว้ให้เพื่อนๆ รอติดตามรับชมคลิปต่อไปเด้อ ถ้าอยากดูคลิปต่อไป ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องและเพจยายพิซซ่า พากินพาเที่ยวด้วยเด้อ มาเด้อ มาเด้อ